สวัสดีนะครับชาว Age of Magic นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำทริปนะครับทริปอัญมณีนะครับ ว่าสายไหนเขายัดยังไงนะครับ ก็ แต่ละสายนะครับเรามาดูว่า แต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีสายนะครับ ก็จะเป็นตัวไม่มีธาตุนะครับ อันนี้เป็นตัวธาตุไฟนะครับ จะเห็นได้ว่ามัน ไนคูล่านะครับจะเป็นสายจู่โจมนะครับ เรียกว่าสายลอยหลังนั่นเอง นะครับ จะเป็นรูปดาบสีดำนะครับไขว้อยู่ ถ้าเป็นอาเรสนี่มันก็จะเป็น รูปโล่นะครับสีฟ้า เป็นหน่วยป้องกันนะครับ ซุนหงอคงนะครับ ถ้าเป็น ดาบแดงนี่เป็นสายโจมตีนะครับ ก็จะโจมตีได้แรงมากนะครับ อันนี้สาย น่าจะเป็นสาย อ่าเดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ สาย ทำลายการโจมตีนะครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ่าเราจะมาดูกันนะครับ การยัดหินนะครับ อันนี้คือตัวหลักนะครับเราจะอ่า เราต้องดูก่อนนะครับว่า ตัวหลักมัน มีอะไรแม่นยำ คิจิคอหลบหลีกนะครับ ว่ามัน เน้นอะไรบ้าง แต่พูดถึงง่ายๆมันก็ ไม่ว่ายัดหินอะไรก็ได้หมดครับต้านทานก็ จะเป็นหิน หินอะไรนะครับ บล็อกมันก็จะเพิ่มอัตราการต้านทานเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อัตราทำลายการโจมตีนะครับ ก็จะเป็น พวกหิน เนี่ยครับหินพวกนี้ ได้เขียนว่าไพ่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า สายอ่า ตัวหลักนี่ยัดหินอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ ว่าเราจะชอบแบบไหนแต่ผมจะเน้น เป็นหลบหลีกนะครับ กับคิติคอลนะครับ ส่วนแดคูล่านะครับผมก็จะเน้นไปทาง ตีแรงกับคินะครับ ตีแรงกับคิ ก็ดูครับไนคูล่าก็ จะเป็นดาบรูปดาบไขว้ตามสายมันพอดีเลยนะครับ เพราะว่า ด้านบนนี่มันก็จะเป็นรูปไขว้นะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็จะเป็นรูปไขว้ แล้วก็ไอหินที่เหลือนี่เราก็ ดูจากการโจมตีของมันว่า skill มัน บางทีมันก็ว่าวนะครับผมก็เลยยัดหิน แม่นยำให้มัน รู้สึกว่าตีดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ อาเลสนะครับ ก็จะเป็นหน่วยป้องกัน ผมก็เลยยัดหินอ่า ยัดหินป้องกันให้มันนะครับบล็อกหมดเลยส่วนมาก นะครับ ก็จะเน้นไป อันนี้ก็ ลด damage การไล่ล่านะครับสองร้อยสี่สิบ เพราะว่าผมก็ ไม่มีงบประมาณนะครับที่จะตีบวก ก็ยัดหินบล็อกนะครับ ส่วนมากอาเรียจะเป็น แล้วแต่เราครับมันจะเป็น มันจะมีรีคีด้วยนะครับเวลา อ่าพวกนั้นจะเล่นสายคีกันมากกว่า ก็แนะนำนะครับให้ ลดคีนะครับ เพราะว่าเขาเล่นสายคีกันนะครับ ซุนหงอคงนะครับก็ หน่วยโจมตีก็จะยัดหินที่มัน อ่าหินแดงที่มันตีแรงๆ แล้วก็ บวกอ่า คีให้มันนะครับเพราะว่าคีมันก็ skill เดียวครับตายยกหมู่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูนะครับ ส่วนราชินีปีศาจนะครับ ก็จะเป็น ยัดหินพวก อ่าที่มันเป็นรูปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นรูปเหมือนถือไม้นะครับสีม่วงๆ ครับก็ ก็คือพวกหน่วยอ่า ทำลายการโจมตีนะครับ ก็จะไปเน้นประมาณ นะครับหินพวกนี้ แล้วก็ อ่า แต่ผมไม่มีหินนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะ ได้ประมาณนี้ แล้วมันก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่า ราชินีปีศาจมันเน้นไปทางไหน ส่วนมากจะเป็นเน้นไปทางหลบหลีก นะครับ หลบหลีกมีโอกาสหลบหลีก หลบหลีกเพิ่มขึ้น ก็จะเน้นหินไปทางหลบหลีกนะครับ เพื่อให้ได้ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ผมก็ยัดหินหลบหลีก ให้มันนะครับ แต่เอผมไม่ค่อยจะมีหินหลบหลีกครับยังสุ่มไม่ได้ก็เลยยัดหินบล็อกไปก่อน นะครับก็เนี่ยครับหลบหลีกหลบหลีก ก็ ใช้ตามสายนะครับ มันจะได้แบบเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ผมจะลองมาทดสอบตีดูนะครับว่า จะสู้ใครไหวหรือเปล่านะครับ อ่า ไม่มีคน โหดๆเลย เอาอ่ะห้าแสนเก้านะครับ เรามาดูว่าจะไหวหรือเปล่า เออตายไปหนึ่ง เดี๋ยวก็ตายอีกหนึ่ง ดูครับสินงอกควงนะครับสายโจมตี ตายเกือบหมดแล้วครับ ได้คุณล่านะครับ ชุบ จะเห็นได้ว่า ห้าแสนแปดชนะห้าแสนเก้าห้าพันนะ ก็คือยัดหินให้ถูกวิธีนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ พูดถึงการลงดันนะครับ อ่า สงสัยคงจะไม่ถึงเรา นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปลองใหม่นะครับ จะได้รู้ว่า มัน อ่า อยากจะลองลงดัน หกสิบสอง หกสิบสี่ดูนะครับ ว่าพลังแค่เนี้ย ลงแล้วจะผ่านไหม นะครับ อืม เวรกรรมแท้ๆ นะครับคนต้นคิดนะครับให้ผมมา ตัดคลิป แนะนำทิปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่น ยัดหินอะไรกันไปมั่งนะครับแต่ส่วนมากผมก็เห็นเขายัด แต่หิน หินขี้มากกว่านะครับ พูดง่ายๆนะครับยัดหินอะไรก็ยัดไปก่อนนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องยัดหิน หินขี้อยู่ดีครับ เพราะว่าเขาเล่นสายขี้แล้วตีแรงนะครับ เปลืองเวลามากเลยนานละ อันนี้นะครับสายลงดันนะครับ คุณไวรัสนะครับหรือว่าคุณเอนะครับ เขาจะลงดันทุกวันนะครับช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะผมนี่เขาก็ช่วยนะครับ อืม เอาไงดี มันไม่มีให้ดูไม่ตีเลย ก็ นะครับ แล้วแต่เราจะเล่นสายอะไรนะครับ ก็ เนี่ยครับแนะนำทิป ผมก็ตามความเข้าใจของแต่ละคนนะครับ พูดง่ายๆใครมีเงินก็กดหลอมไปนะครับ หลอมไปก็เอาไปขายนะครับ แลกเป็นอ่าอันนี้ มาอัพเกรดหินนะครับให้เป็น อ่าเลเวลเจ็ดนะครับ นี่ผมก็ไม่มีงบประมาณมากนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ จนครับไม่ใช่อะไร ขนาดผมยังไม่มีเพชรซื้อเลยนะครับ ยังไม่มีเพชรอ่า ซื้อพวกของ วี ไอ พี นะครับ พูดง่ายๆจนมากนะครับ วี ไอ พี สิบผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ แพงมาก จนนะครับพูดง่ายๆ ก็ นะครับผมก็ ขอจบการแนะนำทิปดีๆนะครับ การยัด อัญมณีนะครับ ก็ คราวหน้าผมก็จะมาแนะนำอะไรก็ ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อ่า สวัสดีครับ